บายเบิ่งซะมาอันเป็นตะอ่อนซ่อน
สบุญ
สแตนเลสพุ่นเด้อหา
จ้าสายบุญเพิ่นซื้อมาฝากเจ้าค่ะปู่จ๋า มาปูมาเนาะปูเนาะ
เอารับเต็มเต็มเลยวันนี้รับเต็มเต็มรับเต็มเต
สร้างวัดสร้างวัดสร้างวัด สร้างพระพุทธศาส็นาพร้อมทั้งเลี้ยงสังขารกายหยาบของลูกหลานเนาะปู
ม
เจ้าบ่ละบัน
เนาะ อันเนี้ย
นะ ได้แล้ว
ดัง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 
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
คักบ่ทีนี้เอาหมดมือเลย
คำมาบ่บาด
เอามาบ่ทีนี้
กูก็จักสิท่านสวดมนต์บ่ท่าน
ใช่แอปเปิ้ลไปเมื่อกี้นี่
ขอขมาเด้อเจ้าค่ะปู
แอปเปิ้ลกับกล้วยเป็นของล่างเด้อ
ขอขมาเด้อเจ้าค่ะทำอยู่น้ำ
เอาไว้ให้ปูแน่
วัดพระอาจารย์เอกชัยนี่ก็ได้ของลูก
เอาไปบ้วนพิมพ์ลุกขึ้นไปม้วนปุ่นเขามีเด้
ม่วนบ่มีม่วนใช่แล้ว
ประเทศเองคนดอกทงกับเบิดตัวเด้อ
อ่านทวงเออ
ตัวนี้มันก็อึด
มันบ่เอื้อนหลายโพด
เอาอันนี้เป็นล่าง
เป็นบนตัวนึงเป็นล่างเลยเนาะ ได้น้ำกันรถล่างกับบนรถ
ล่างเนาะปูเนาะ
3 กับ 8ตัวเดียวกัน
จ้า
8030เนาะ ตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
7 7 หาเพิ่นว่าล่าง เอาทั้งบนทั้งล่างเถอะเนาะ
เข้ามาไหว้เลยนะคะแม่
ข้าเพิ่นไหวนะแม่
เอา
มันจะของไผแน่เหรอ
ละ
ของข่อยปู
อุ้ยมีอันนี้ด้วยหนู หนูมีขนมด้วย มาเอาเร็วๆลูกอมลูกอม นี่
เอาแลนแลน
ยายมีลูกอมด้วยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วหนู หนูครับเปิ
ทางนี้แม่ลูก
ดนี่
ย่าเอาให้ขอบคุณสาธุก่อนสาธุสาธุ
มากอด มากอดหน่อยลูกมากอดหน่อย
ให้กอดหน่อยลูก
จำมั่มตะตั้ง บ่ลูกหลาน บ่ว่าคำมาบ่
บ่คำมาบ่
เอาไปพี่เขาหน่อย
เอาให้พี่ให้พี่เอาไปพี่
หนู เอาไปพี่เขาด้วยครับนี่นี่นี่
นี่นี่เอา
นี่กับยายนี่
นี่นี่เอาไปให้พี่ปางด้วยลูก
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมในขณะนี้ผมพาทุกท่านมาที่ วังคำชนครับ ภพภูมิของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับ ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมที่อยู่ข้างกับต้นมะเดื่อใหญ่ครับ สำหรับผิวน้ำบ่อน้ำก็ใสดีครับผมน้ำนิ่งดี สวยงามครับผม สำหรับตัวเลขครับผมล่างเพิ่นมาตั้งแต่บึงกาฬเนาะครับผมแล้วก็มาสมทบกับทางสีบุญเรื่องครับ
200 300โล
ตัวหนังสือจะ ตัวเลขจะคล้ายกันกับที่อยู่กระดาษครับผม
หืม
องค์ญายับ
พี่อยู่ใส่
องค์ญายับให้ FC มึงตัวเลขนี่จักบาทก่อน
องค์ย่ายับนี้จะเข้าแน่
นี่
ยับนี้ย่ายับนี้ย่าย่ายับ
องค์ญาเอ้ย มึงนะขอยสิพา FC
ดากออกมาย่า
มึงตัวเลขนี่ครับผม ตัวเลขครั้งล่าสุดที่องค์ญาเพิ่นเขียน มาแต่บึงกาฬครับ
ยับก็จะ
ครับเห็นลายป่ะครับผมสีแดง
เพิ่นเขียนแดง
ๆนี่ครับผม
เลยเด้อ
ตัวไทย
ไปลูก
เลขเจ็ดไทยครับผมแต่ว่าตัวเอียง
หนูครับถือเอากระซ้าหมาก
ครับผม
เนาะตั้ม
เลขเจ็ดไทยแต่ว่าเอียงครับ
หนูมาถือโคกสิลูก นะ เอาก็ถือไปใส่รถก่อนสิลูกแล้วหนูก็ไปเที่ยวสิครับ
นี่ครับเลขเจ็ดไทย แต่เขียนเอียงครับผมเพิ่นนั่งอยู่มุมนี่แหละครับผม แล้วก็เลขห้าไทยครับผม เลขห้าไทยแล้วก็เลขศูนย์อยู่มุมนี้ครับผมเลขศูนย์ ครับผมเลขศูนย์แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้น ครับเลขศูนย์ขีดเส้นใต้สองเส้นเขียนตรงนี้เลยครับ โอ้งาเดินมาแต่ทางเทศสีบุญเรื่องบ่ครับ ครับผมสาธุ อนุโมทนาสาธุครับ
ไปหอดบึงกาฬเนี่ยบานสิได้ไปหอดบึงกาฬน้ำกันเนี่ย
วันที่2กับมาผีก่อนก็ได้2 3
อัน
รอคอย ขอเข้ามา แทนลูกแทนหลานเนาะ มาวันนี้ก็ขอเข้ามา แทนลูกหลาน มาขอ ลูกขอฉัน เรียงฟัง พระสัมมาน้อง รอคอย
สาธุสาธุ
ให้แล้ว
ก็ลากลับก่อนด้วยเจ้าค่ะ
ให้แล้ว ให้คักให้แน่แล้วบ่
พวกหนูลากลับก่อนด้วยจ้ะบ่คิดว่าสิมาให้คักให้แน่หนูก็ได้
ขอพระไทยเจ้าค่ะขอพระไทยเจ้าค่ะสิมืดข้างปูปูก็สิร่างปู
บ่สุภาพเหรอ
กับปูทั้งนั้นกับปูก็ได้ยากกัน
บ่สุภาพปูหลา
ขอพระไทย
ได้ยามไว้ก็คืออันต้นห้อยๆแล้วจ้ะ
โอ้ย บ่ให้ซื้อคนห้อยๆดอก
ลูกบ่ให้ซื้ออัน
บ่ได้หาเงินก็ต้องซื้อแล้วปูซื้ออันต้นห้อยๆกับอันมานี่ล่ะ แนวปูมักเนาะ
เออคนห้อยๆดอก
บ่ได้อันคนห้อยเด้อปูอันนี้ลูกไว้ได้ซื้อหมาซื้อปูให้ปู
กระเป๋าแดงๆเพิ่นยังหนักบัดนวดหนาแห้งสิหนักบัด
อุ้ยสาธุ
พี่ทุนเดี๋ยวแต่ละคนหามาเอาเงินนั่น15 บาทเอาไว้ให้ปูแลกทรัพย์สมบัติกันกลับบ้าน
สาธุสาธุสาธุ มีโชคดีไซ
สาธุ สาธุสาธุ
ให้ปัง
ปังปังเด้อเจ้าค่ะอย่าปิดอย่าปังเจ้าปูเจ้าขาหวดนี้สอยสังวานเจ้าอยู่ใส
ใส่สังวานคือบอลนเนาะงวดนี้เนาะ
สอยสังวานคือบอลโลนมื้อนี่
อ๋ออันนี้ เป๊ะเลยค่ะ ล้นเป๊ะเลยค่ะ ไป อุ้ยขอโทษค่ะ ไป หนูกลับก่อนเด้อ
กลับแล้วเด้อบัดนี้จ้าบ้านอยู่ไกล กลับแล้วนะคะ
ทางแอดบุญผลา พาโชคบุญกุศลภาพด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าก็พอกันใหม่ครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆมีความสุขกายสุขใจ มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งครับเราจะสู้ไปด้วยกันขอบคุณครับ